เอาเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ Ping Jai Chanel สวัสดีครับขณะนี้เราอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นครับกำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดนครราชสีมา เนี่ยบางคนก็จะเข้าใจว่าเอ๊ะทำไมพิงใจมันเที่ยวบ่อยจังเลยผมมีอะไรจะบอกครับเพื่อนๆครับพอดีพี่เขาเลี้ยงผมครับผมก็เลย <laughs> ยกครอบครัวไปเลยครับทั้งสามคนเลยพ่อแม่ลูกเลยนะครับ ครับผมผมก็ต้องขอบคุณพี่ๆด้วยนะครับดูสิครับดูเสบียงที่พี่ๆเขาเตรียมมานะครับเราก็มีซื้อเสริมนิดหน่อยนะครับแล้วก็เติมน้ำมูกน้ำมันไปเองนะครับก็ไปสนุกสนานกันครับขณะนี้เราถึงจังหวัดนครราชสีมาแล้วครับตอนนี้จะเป็นระหว่างทางที่เป็นทางไปทางปักธงชัยนะครับเราจะไปเขาใหญ่กันนะครับแต่ว่าเราจะแวะสวนสัตว์โคราชก่อนนะครับพาเด็กๆไปเที่ยวสวนสัตว์ก่อน เดี๋ยวระหว่างทางเนี่ยลองดูบรรยากาศด้านข้างดูนะครับอยากให้เพื่อนๆได้เห็นกันครับผม เพื่อนๆครับสถานที่แห่งนี้นะครับสวนสัตว์โคราชเป็นลำดับต้นๆของภาคอีสานเลยก็ว่าได้นะครับสัตว์ค่อนข้างที่จะเยอะก็อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วกันนะครับผมก่อนที่จะเข้ามาก็ผู้ใหญ่หนึ่งร้อยบาทเด็กยี่สิบบาทนะครับผมตอนนี้ขณะนี้เรากำลังเข้ามาในพื้นที่จอดรถแล้วนะครับ เพื่อนๆก็เดินมาที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับมาซื้อตั๋วรถไฟก่อนนะครับ ก็รถไฟตัวนี้ครับก็จะวิ่งรอบสวนสัตว์โคราชเลยนะครับ รถไฟของทางสวนสัตว์นะครับเขาจะจอดเป็นสถานีนะครับเป็นจุดเป็นจุดให้เราเดินไปชมสัตว์นะครับพาลูกพาหลานไปชมสัตว์แล้วก็ค่อยมาขึ้นรถไฟแล้วก็วนรอบกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายครับผมก็จะมีรถกอล์ฟบริการด้วยนะครับแต่ว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยผมจำไม่ได้จริงๆครับเดี๋ยวเพื่อนๆค่อยไปดูกันนะครับ เพื่อนๆครับขณะนี้เรากำลังดูการแสดงแมวน้ำนะครับพาเด็กๆมาดูนะครับผมก็เรามาดูในรอบเวลา สิบเอ็ดโมงนะครับแล้วก็จันทร์ถึงศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์เนี่ยรอบจะไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆลองดูในเพจของทางสวนสัตว์ดูนะครับค่อนข้างที่จะสนุกแล้วก็ตื่นเต้นเลยทีเดียวนะครับเด็กๆชอบมาก เพื่อนๆครับผมมีอะไรจะบอกครับผมจริงๆผมมาประมาณ สี่ถึงห้า รอบแล้วนะครับแต่ว่าลูกผมเนี่ยตอนมาก็ยังเด็กๆอยู่นะครับก็เข้ามาทีไรเขาก็ยังตื่นตาตื่นใจอยู่ตลอดเวลานะครับก็สัตว์ก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆบางโซนที่เรายังไม่เคยเห็นนะครับเขาเพิ่งเปิดก็มีนะครับผม
กวางเขาดาบค่ะ กวางเขาดาบนะคะ มีเขาคู่เดียวตลอดชีวิตนะคะ เขาไม่แตกแขนงค่ะหักแล้วหักเลยไม่สามารถงอกใหม่ได้นะคะ กวางเขาดาบค่ะ
เพื่อนๆครับใครคิดว่าจะมาสวนสัตว์โคราชแบบแวะแป๊บๆอะไรประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับค่อนข้างที่จะใช้เวลาดีทีเดียวครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะครับให้เพื่อนๆตัดเตรียมเวลาดีๆนะครับ เพื่อนๆครับขณะนี้เรากำลังเดินทางออกจากสวนสัตว์โคราชครับมุ่งหน้าสู่บ้านหมอกภูผาพูลวิลล่าเขาใหญ่ครับ ขับรถเกือบสี่ชั่วโมงว่าเหนื่อยแล้วนะเพื่อนๆนี่น่าจะเหนื่อยกว่าผมอยู่นะครับโอ้โหนอนตลอดเส้นทางเลยแฟนผมเองครับน่าจะตื่นขึ้นมาพักบ้างเนาะ เรียบร้อยครับเพื่อนๆตื่นขึ้นมากินแล้วครับโอ้โหสุดยอดมากเลยแบอะไรเนี่ย เพื่อนๆครับจริงๆเราไปทางวังน้ำเขียวได้นะครับแต่ว่าคุณสิรินี่พาเรามาอะไรก็ไม่รู้นะครับเข้าป่าเข้าดงแต่ว่าทางนี้ค่อนข้างที่จะดูเป็นแบบธรรมชาติมากนะครับ พอใกล้จะถึงพูลวิลล่านะครับได้ข่าวว่ามีสระว่ายน้ำนะอือไอ้ลูกชายแต่งตัวไว้รอเลย เนี่ยครับตรงนี้เป็นทางเข้าพูลวิลล่าของเรานะครับบ้านหมอกภูผาครับข้างในนี่ค่อนข้างที่จะดูแบบเป็นส่วนตัวมากนะครับ สงบมากแล้วก็ด้านหลังรีสอร์ทนะครับจะเป็นวิวทิวเขาที่สวยงามมากนะครับจะมีสระว่ายน้ำอยู่สองจุดนะครับจะเป็นสระว่ายน้ำของทางพูลวิลล่านะครับ แล้วก็สระว่ายน้ำของทางส่วนกลางรีสอร์ทนะครับตอนนี้เราจอดรถแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปติดต่อส่วนกลางครับผมเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ นี่มาติดต่อห้องพักครับพี่ยินก็พยายามที่จะแนะนำมากเลยนะครับแต่เสียใจด้วยครับพี่ยินเสียงเบาครับก็เลยไม่ได้เอาเสียงพี่ยินเข้านะครับ นี่ครับแล้วก็จัดเตรียมเสบียงอาหารเก็บข้าวของเข้าห้องใครห้องมันครับห้องนอนมีอยู่สี่ห้องนะครับผมแต่เรานอนแค่สามห้องครับอีกห้องนึงไม่รู้ให้ใครนอน <laughs> ประมาณแค่นี้ครับเด็กๆก็ใจร้อนครับลงสระว่ายน้ำเลยค่อนข้างที่จะบรรยากาศดีเลยทีเดียวนะครับเด็กๆนี้มาถึงนี่ก็วิ่งเลยนะครับลงน้ำเลยครับ สวัสดีครับเราอยู่บ้านหมอกภูผาเขาใหญ่นะครับเป็นพูลวิลล่าที่อยู่เขาใหญ่นะครับก็เรามาพักเนื่องจากมีสระว่ายน้ำด้วยนะครับเราพาเด็กๆแล้วก็พาครอบครัวมาแล้วก็จะมี บ้านที่เป็นแยกเป็นหลังก็มีนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียวนะครับอยากให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับผมไม่ได้เอาไมค์มานะครับเสียงก็อาจจะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับอยากให้เพื่อนๆได้เห็นกันก็เดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยครับผม ไม่เป็นไรครับเสียงไม่เพราะเดี๋ยวเรากลับมาพากย์เองได้ครับเดี๋ยวพาไปดูห้องครัวที่เอาไว้เตรียมอาหารนะครับของทางพูลวิลล่านะครับเครื่องครัวนี้ค่อนข้างที่จะครบเลยครับ ผมก็พยายามชี้นิ้ว present ไปเรื่อยครับแต่ว่าเดี๋ยวสุดท้ายก็กลับมาพากย์อยู่ดีครับเพราะว่าไมค์ไม่ได้เอาไปเนาะ โอเคเดี๋ยวพาเข้าไปดูในบ้านครับผมเพื่อนๆครับเดี๋ยวค่อยๆเดินเข้าไปนะครับผม ห้องนี้คือห้องนอนของผมครับเพื่อนๆเตียงค่อนข้างที่จะกว้างนะครับแต่ว่าผมก็ไม่นอนข้างบนนะครับผมนอนข้างล่างเพราะอะไรรู้ไหมครับเมาครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูห้องน้ำครับเพื่อนๆค่อนข้างที่จะสะอาดสะอ้านแล้วก็กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับมีห้องน้ำทุกห้องนะครับเพื่อนๆเอาเด็กๆมาเนี่ยเอาลูกมาเนี่ยคือไม่ต้องคิดหนักเลยนะครับเพราะว่ามีห้องน้ำทุกห้องเลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูห้องอื่นด้วยครับผม ตัวนี้เป็นห้องนอนกลางบ้านครับเพื่อนๆครับก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับเป็นแยกเป็นสี่เตียงนะครับค่อนข้างที่จะสะดวกเลยครับตัวนี้เผื่อมาเป็นทีมนะครับพาพักพวกพาเพื่อนพ้องมานะครับผมเพื่อนๆครับเหลืออีกสองห้องที่ผมยังไม่ได้รีวิวนะครับผมผมก็งงอยู่ผมถ่ายมาไฟหายครับเพื่อนๆครับแต่ไม่เป็นไรครับมันลักษณะเหมือนกับห้องแรกที่ผมพาเพื่อนๆดูเลยครับผม ตัวนี้จะเป็นบริเวณรอบนอกของเขานะครับเพื่อนๆค่อนข้างที่จะกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับจริงๆมีจักรยานให้ปั่นด้วยนะครับตัวนี้เอาไว้เดินออกกำลังกายครับช่วงเช้าแล้วก็ตอนเย็นเนี่ยขึ้นไปอีกสักนิดเนี่ยครับค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียวครับเพราะว่าเป็นวิวทิวทัศน์ที่เป็นภูเขานะครับ บ้านพักส่วนอื่นนะครับที่เป็นแยกเป็นหลังเป็นหลังนะครับเขาค่อนข้างที่จะแบ่งโซนได้ชัดเจนมากนะครับเป็นส่วนตัวมากเลยนะครับด้วยการเอาต้นไม้นะครับพวกไทรเกาหลีหรือว่าพวกต้นไม้ต่างๆนะครับมาวางแล้วก็มันก็จะทำให้รู้สึกเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะครับผม เพื่อนๆครับนี่คือสระว่ายน้ำส่วนกลางของเขานะครับแต่ว่าตอนนี้ยังแดดอยู่นะครับเพราะมาถึงประมาณบ่ายสามนะครับเพื่อนๆครับ ก็มันจะมีเวลาเปิดของเขานะครับขณะนี้เรากำลังทำอาหารช่วงเย็นกันนะครับเพื่อนๆนี่พี่ยินก็พยายามที่จะ present เหลือเกิน <laughs> แต่ก็ขอโทษพี่ยินด้วยครับเราไม่สามารถที่จะเปิดเสียงพี่ยินได้ครับเพราะว่าเราไม่ได้เอาไมค์ไปครับเสียงไม่ชัด คนนี้ชื่อพี่โก้ครับเพื่อนๆครับเป็นวิศวกรเลยดูรักครอบครัวมากเลยนะครับก็เลี้ยงเด็กไปครับผม นี่คือแฟนผมครับก็ประกอบอาหารนะครับก็ โชว์ฝีมือสักหน่อยนะครับ นี่คือพี่ปอยครับแฟนพี่โก้ครับผม กุ้งนิดน่าอร่อยมากครับ ก็เดี๋ยวไปทานข้าวกันครับผมช่วงเย็นครับ เลยหนึ่งสองสามมาเลย <laughs> เพื่อนๆครับ ตื่นเช้าขึ้นมาก็อากาศสดชื่นมากเลยนะครับ ก็ทางโรงแรมก็จะมีอาหารเช้าให้นะครับ ก่อนที่จะเก็บสัมภาระกลับบ้านนะครับ ช่วงเช้านะครับ ก็พาเด็กๆเดินถ่ายรูปก่อนนะครับ มันมีมุมถ่ายรูปที่แบบสวยงามมากนะครับ ที่เขาจัดเตรียมไว้ให้นะครับ ผมก็ได้มาหลายรูปเลยทีเดียวครับผม สเต็ปเดิมครับเพื่อนๆครับขออนุญาตขายของนิดนึงนะครับ เป็นร้านน้ำปั่นพิงใจของเราเองนะครับ เป็นแบรนด์ที่เราสร้างขึ้นมาเองนะครับ เราขออนุญาตฝากร้านน้ำปั่น แล้วก็ฝากเพจของเรา แล้วก็กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม